เริ่มแรกให้ทุกคนเข้าไปในร้าน ซากุอะไรเนี่ยซากุระนะครับร้านซากุระ ซากุมานะครับร้านซากุมา แล้วเราก็ไปที่รถเข็นนะครับวิ่งไปวิ่งมามันก็จะมีรูปรถเข็นขึ้น ให้เรียก love นะครับอันที่เขียนว่า love เนี่ยนำหน้าเนี่ยใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินนะครับ พอชำระเงินเสร็จแล้วเราก็ออกไปหาคนที่เราชอบนะครับหรือคนที่เราถูกใจหรืออยากได้เป็นแฟนนะครับ นี่คือวิธีหาแฟนง่ายมากครับเราไม่ต้องไปจีบนานครับต้องซื้อ love นี่ให้เลยครับเราก็ไปหาเป้าหมายนะครับ ส่วนคนข้างๆนี้ก็คือแฟนผมที่อยู่ในเกมนี้แล้วครับสังเกตที่รูปหัวใจนะครับมันจะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นเพราะผมไม่ชอบคุยทีละหลายๆคนนะครับ อ่านั่นไงเด็กแว่นเป้าหมายเรานะครับเราจะ ทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงครับเริ่มแรกเราก็ทักทายกันก่อน hello นะครับแล้วก็กดไปอีกนะครับคำว่า gift เห็นไหมครับอยู่ข้างๆเนี่ยแล้วเราก็ใช้เนี่ยครับสิ่งที่เราซื้อมามอบให้เขาไป พอมอบเสร็จแล้วเขาก็จะเขินนิดหน่อยเขาเก็บไว้ในใจเขาเห็นไหมครับรูปหัวใจก็จะขึ้นสองดวงเราก็สามารถกอดกันได้นะครับ หรือว่าจะ kiss กันก็ได้นะครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับเราก็จะได้แฟนสองคนแล้วครับ เฮ้อง่ายอ้าวดีกันแล้วครับโอ้โหครับปัญหานี้ไม่ควรเกิดนะครับ เอ่ออย่าอย่าพึ่งนะครับโอ้โหควบคุมไม่ได้ด้วยเป็นบอท ตีกันแล้วครับโอ้โห วิ่งตามห้ามยังไงล่ะไม่รู้จักวิธีห้ามแบบหยุดหยุดนะครับพิมพ์ว่าหยุดก่อน หยุดนะโอ้โหไม่ฟังครับ